อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน วันนี้แอนพามาเที่ยวคอนโดรอบเช้าตรู่นะคะ อยู่ในห้องชุดบนชั้น ยี่สิบเจ็ด เลย วันนี้อากาศดีมาก เมื่อวานเนี้ย อากาศดีฝนตก แล้วก็ส่งผลมาถึงวันนี้เลยอากาศก็จะสดชื่นนี่แอนเปิดหน้าต่าง ประตูรับลมเย็นๆดูสิคะ ตอนนี้แอนอยู่ในห้องชุดขนาดกว้างใหญ่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าจุดศูนย์เก้า ตารางเมตรนะ มี สอง ห้องนอน อันนี้หนึ่งห้องนั่งเล่น sofa bed เก๋ๆ แบบนี้เลย นะคะ แล้วก็จะมีชุดครัว built-in นะ เป็นรูปตัว U มี bar chair ให้สวยๆ แบบนี้ค่ะ ช้อปปิ้งมาให้จาก Chic Republic นะคะ แล้วก็นี่เลยทุกคนห้องทานข้าวเนี่ย หลงรักที่สุดเพราะว่า เป็นงานโต๊ะไม้นะคะ จาก Chic Republic สวยไหมเนี่ย เก๋ๆแบบนี้มีช่องเก็บไวน์ด้วยนะ คือมีความ three in one ทั้ง bar table นะคะ เอาไว้นั่งเนี่ย เวลานั่งตรงหัวโต๊ะตรงนี้นะ ก็จะมองไปเห็นวิวทะเลจาก ห้องทานข้าวเลยเห็นไหมคะ เห็นเห็นอ่างจากุชชี่ แล้วก็เป็นด้วยความที่เขาสูงค่ะ ปกติทั่วไป ก็จะมองเห็นวิวทะเลเต็มตา แล้วก็มีความเป็น island ใครที่ชอบทำอาหารนะ กว้างๆ ก็เป็นพื้นที่ทำอาหาร เตรียมอาหารได้เลยเนี่ยค่ะ หันหลังไปก็จะเห็นทะเลเวิ้งทะเลแบบนี้นะ เดี๋ยวแอนจะพา ไปเดินดูทะเลด้วยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่มีดีไซน์เป็นรูปตัว ตัวยูค่ะทุกคน ตัวยู เห็นไหมคะ ข้างในเขาก็จะมี นี่ค่ะชุดครัวให้ครบเลยแบบนี้ นี่ เตาไฟฟ้าสี่หัวนะคะ bar chair ก็ช้อปปิ้งมาให้จาก Chic Republic เป็นงานไม้เก๋ๆ เขาดีไซน์งานใหม่มาเป็นงานเหมือนดูงานเหมือนดูเป็นงานเก่าเป็นวินเทจนะคะ แต่เป็นสินค้าใหม่ทั้งหมดนะคะ ของใหม่เอี่ยม นี่เลยค่ะทุกคนแล้วก็ นะ จืดอ่ะ <laughs> ข้างหลังแอนเนี่ยก็จะเป็น ทางไปห้องนอนแต่เดี๋ยวเราไปเที่ยว ระเบียงดาดฟ้าส่วนตัว ทั้งหมดนะคะ พื้นที่ในห้องเนี่ยร้อยเก้าจุดศูนย์เก้าตารางเมตรนะนี่แอนยืนให้ดูว่าลมลมทะเลเย็น ปลิวสวายอย่างนี้เลยนะ ถ้าเปิดประตูหน้าต่างห้องนอนในกลางวันนี่คือตื่นเช้ามานี่ไม่ต้องเปิดแอร์แล้วค่ะเย็นสบาย นี่เลยทุกคน เห็นไหมอ่ะจากุชชี่กว้างๆระเบียงกว้างๆ ทำอะไรได้อีกเยอะค่ะ เนี่ย ใครที่ชอบใช้ชีวิตแบบ outdoor living นะ ก็แต่งตรงนี้ให้เป็นมุมนั่งเล่นเอาโซฟา เก๋ๆนะคะ โต๊ะทานข้าวแบบ outdoor มาลงได้เลยแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นวิวบึงน้ำธรรมชาติอยู่ด้านข้างตึก เพราะห้องเราเป็นห้องมุม นอกจากจะห้องมุมแล้วก็หันหน้าออกไปหาทะเลด้วย ด้านหน้า เนี่ยด้านหน้าของห้องก็คือระเบียงห้องนี่ค่ะ จะเป็น ชายหาดจอมเทียนนะคะ เราอยู่ใกล้นะ แค่ห้านาทีถึงทุกคนดูดูวิวสิคะ ทุกมุมมองเลยสวยมาก ยูนิตสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวแอนจะพาชมงานตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ Chic Republic เพิ่มเติมที่มีแต่งให้ทั้งในห้องนอน ทั้งห้องนอนที่ หนึ่ง แล้วก็ห้องนอนที่ สอง ด้วยค่ะ สีสันอาจจะต่างกันที่หัวเตียงนะคะ ส่วน Walk-in Closet ก็จะมีให้ หนึ่ง ห้อง ถัดจากห้องนอนจะเป็นห้องทำงานค่ะทุกคน เอางานกลับมาทำที่พัทยาได้นะคะ ห้องน้ำเรามีให้ถึง สอง ห้องน้ำด้วยกัน มี หนึ่ง ห้องที่มี Rain Shower ให้แบบนี้นะคะ ได้ผ่อนคลาย ส่วนใครที่อยากจะอาบน้ำท่ามกลางบรรยากาศของดาดฟ้าส่วนตัวก็ไปลงอ่างจากุชชี่ได้เลยค่ะ พื้นที่ส่วนกลางก็มีบริการทาง fitness center สระว่ายน้ำ สนามเทนนิส และล็อบบี้ลิฟต์ค่ะ นัดชมทักไลน์ at Lady Ann Home นะคะ